สวัสดีเจ้า เยียะอยู่เยียะกิ๋นไทบ้าน วันนี้เฮาจะคั่วผักจุมปานะเจ้า ช่วงนี้ฤดูก๋านทำนาเนาะ นอกจากมีกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ยังมีผักจุมปาตี้อยู่ในนานะเจ้า เฮาก็เด็ดไซเอาแต่ยอดอ่อนๆ มานะเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะคั่วใส่แคบหมูนะเจ้า ก่อนตี้จะไปคั่วก็ไปลวกน้ำเหียก่อนนะเจ้า ลดความขมลงเหียน้อยนึ่งนะเจ้า สุกเรียบร้อยก็ไปสะเด็ดน้ำปั้นหมาดๆ เนาะ เอามาหั่นมาซอย หั่นซอยแบบหยาบๆ นะเจ้า บ่ต้องแหลวเกินไปนะเจ้า เครื่องก็จะมีข่านะเจ้า มาฟักบางๆ ตามด้วยหอมนะเจ้า หอมแดงเนาะ แล้วก็มาสับให้ละเอียดนะเจ้า ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า สับละเอียดเช่นกั๋นเนาะ ส่วนเครื่องแกงก็บ่มีหยังนักนะเจ้า พริกแห้งใส่ครกลงไป ตามด้วยกะปินะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยน้ำปลาฮ้าเนาะ แกงเมืองใส่ปลาฮ้าเยอะๆ นะเจ้า มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดเสร็จเรียบร้อย ย้ายไปหน้าเตาได้เลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะเจ้า กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า คราวนี้ก็เอาทุกอย่างลงไปผัดนะเจ้า พร้อมกับเครื่องแกงไปเลยเนาะ ใส่น้ำลงไปพอคลุกคลิกนะเจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติ จ๋างหยังใส่ลงไป ถ้าบ่จ๋างหยังปิดท้ายด้วยแคบหมูนะเจ้า ทุบๆ ใส่ลงไปเลยนะเจ้า ใส่รวมกั๋นไปก่อน มันจะโยมนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า คั่วผักจุมปาใส่แคบหมูเนาะ ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า